กับนักข่าวพลเมืองในวันนี้จะไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จะไปดูการปั้นเตาหุงต้มที่ทำจากฝีมือชาวบ้านกลุ่มผู้สูงอายุบ้านหอกตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับ นอกจากเรื่องของรายได้ในครัวเรือนแล้ว ก็ยังทำให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างไปกับกิจกรรมนี้อย่างมีความสุขอีกด้วยครับ ติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนฮักถิ่นบ้านหอกจังหวัดสุรินทร์ครับ
วันนี้ยายทรัพย์สายสินและกลุ่มเพื่อนผู้สูงอายุชุมชนบ้านหอก ตำบลศรีสุข อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ใช้วันว่างมารวมกลุ่มกันปั้นเตาอั้งโล่ เป็นเตาหุงต้มประสิทธิภาพสูง ซึ่งปรับปรุงรูปทรง โดยใช้หลักวิชาการเข้ามาช่วย เป็นการประหยัดพลังงานไว้ใช้ในครัวเรือน อีกทั้งยังจำหน่ายให้กับเพื่อนบ้านที่สนใจได้อีกทางหนึ่ง
ประหยัดถ่าน ทนทานใส่ดี ใส่ถ่านน้อยๆก็หุงข้าวสุก แถมไปเฮ็ดกินก็แล้วอีก ดีกว่าเตาตลาดเขามาเล่ขายนำบ้านเฮาซื้อหน่วยหนึ่งดัง2 ปีก็บ่แตก พอมันหมั่นมันทน
เว้าจั่งใดน้อนาย
การปั้นเตาของที่นี่จะใช้ดินและวัสดุต่างๆที่หาได้ในชุมชน และยังคงใช้ภูมิปัญญาโบราณในการทำ โดยออกแรงทุบดิน และช่วยกันตกแต่งจนเป็นรูปเตา
ใส่เด็กน้อยพอลุง
แล้วนำไปเผาก่อนการใส่เสื้อเตาเพื่อความทนทาน
เครื่องประกอบกะกลุ่มน้ำกันนี่แหละสมาชิกนะกันนี่แหละซอยกันเฮ็ดซอยกันประกอบแบบเอามาเป็นแบบนี่ก็ซอยกันเฮ็ดไปตาละต้นบางมีมาซอยแล้วก็ตากแดดก็พากันซอยกันเฮ็ดเอามาเป็นแบบปั้นเต้านี่แหละค่ะ
รายได้และกำไรคงไม่ใช่เป้าหมายสำคัญของยายทรัพย์และผู้สูงอายุกลุ่มนี้ แต่การได้ใช้เวลาว่างมาพบกันทำกิจกรรมร่วมกันทำให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องเหงาอยู่กับบ้านโดยลำพังอีกต่อไป นักข่าวพลเมืองกลุ่มเยาวชนฮักถิ่นบ้านหอกจังหวัดสุรินทร์รายงาน